งง
อะไรอะ
ทำไมมาช้า ทำไมเรามาช้ากันจังเลยอ่ะ ฉันเห็นแค่ว่าภาพหน้าปกคือวัดพระแก้ว
อ่า
ฉันก็ imagine ได้เลยว่า
ว่า
เออ ถ่ายในกรุงเทพ <laughs> เก่งปะ
จริง
เออ อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะมึงกูยังไม่พร้อมอ่ะ
เอออ่ะมา
ไม่พร้อม ก็ยัง
คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ
เขาเพื่อนหนูยังไม่พร้อมงานไว้ทำนี้ก่อน
คนบอกว่าพร้อมเถอะ โอ้ว้าวว้าว
ใครตรงกลาง
เฮ้ย เอเอปะคนตรงกลางอ่ะเอเออยู่นู่น เฮ้ยใครอะ
ฉันตอบได้นะ
มาร์กเหรอเอามาร์กอยู่นู่น อ้าวพิมพ์วสุ
ให้เธอนี่เป็นใคร ดูเธอทำกับฉันดิเธอทำให้ใจมันสั่น
โอ้
อุ้ย
โอ
ที่ไม่เคยได้
ตรง้ตรงไทยแลนด์
อ้าว
เอเอ
หนุ่มญี่ปุ่น
ฉันไม่เคยต้องเธอไม่ใคร และก็มีและประทับใจฉันกลายเป็น superboy เธอดูนะ Super superboy
เออดีนะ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 อันเนี้ยดีนะ
อ่า
อ่า
เป็นซุปเปอร์บอย
เอ็ม วี ดีออก
เปิดใจอยากให้โทรมาบอกที Girl you got me change everything about me
โอ
นั้นต่างจากใคร้ สักทีได้ไหม
เจ้าชายน้อย
คนเดียวเธอ นั้นต่างจาก
โอ้ยบุรชัย
เขิน โอ้ อันนี้คู่โวโคนี่
ว้าวโอ้โห
เชอรี่
โอ้โหคุณพ้ล
โอ โอ
อุ้ยน่ารัก
้ ได้ทุกลุกนะ
เออ
อ่
โอ้ยจินวุก
โอ้โอ้ยทำไมหล่อขนาดเนี้ย
อุ้ยชอบ
ลุกเมื่อกี้โอ้
ว้าย อ้าว
ลุกสุดดำดีมาก โอ้โอ้เพลงเพลง เพลงเปลี่ยนฉับพลัน
โอ้ยเพลงมาอีกแล้ว อุ้ย โอ้ย
ดูเป็นแบบ ดูเป็นจีจูเนียร์อยู่นะ โอ้อลัน
โอ้
เฮ้ยอันนี้ถ่ายสวยมากเลยอ่ะ ว้าว อุ้ยน้องได้ท่อนแบบอายๆนะ พีฮุกนะ อุ้ย
โอ้ย ตาปุรชัยคือตาคือตายเลย
อ่าสวยสวยสวย โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บ อันนั้นถ่ายที่สถานที่จริงใช่ไหม
เออใครที่จริง
มันดูเป็น ซี จี มากเลยอ่ะ
ว้าวอุ้ย
โอ้
เขาต้องใช้ไฟเยอะอะ
เนทดีมาก
เหลือเกรดสีวัดพระแก้วดูไม่มีชีวิตอ่ะ
เออดูเป็นภาพแล้วเนาะ
อันนี้อะไรรักสุดใจเหรอ
เออ โอ้โหอุ้ยท่อนนี้ดี ว้าย โอ้โห
เฮ้ยคอปเปอร์หล่อจัง
อุ้ย วู้ โอ้ตาย
โอ้ ทีม
เนี่ยชอบสุดดำ
อันนั้นคือบอดี้การ์ดให้กับจินวุก
เออให้กับเจนบุ๊ก โอ้ยเนท
โอ้ อ๋ออันนี้ไง ชุดนี้ไง
เธอเธอชอบไหมแบบนี้เธอรู้ว่าชอบแบบนี้เธอเธอเธอชอบไหมแบบนี้
โอ้
Because of you I shine like a superstar. Yeah, you can make me fly to the moon and Mars. เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็เธอนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ
โอ้ยมาอีกแล้ว ว้าว
อ่าอ่า อันนี้ไงภาพปก เออ อ่าไม่จบ B
บีแบงหนึ่ง
อ๋อ Because of You I Shine อุ้ยสวยว่ะกระเป๋าแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะ
ไอชาย
อุ๊ย
เออ
อ๋อ อุ้ยสวย อันเนี้ยสวย อันเนี้ยสวย
สวยยังไงหรอ
กระเป๋าสวย
เตรียมพร้อมจะเดินทางไปกับพวกคุณแล้ว
อ่าเมื่อกี้ได้ฟังเพลงครั้งแรก
อืม
ฟังครั้งแรกจริงๆนะทุกคน แบบ
ไบไบรท์
เออไบไบรท์หน่อย ดูแบบเพลงสว่างสว่างหน่อย
อื ม เหมือนปรับไปได้ได้ปรับปั๊บไงได้ไหม
อ่าอ่าอันนี้ให้คอปเปอร์กับพี่มาร์ค
มา
มาร์คอืม
เออเป็น vocal
ปรับไปได้ได้ปรับปั๊บ
ส่วนที่รู้สึกว่ามัน attention เรามากที่สุดก็คือ เอ็ม วี รู้สึกว่า เอ็ม วี มีความ spectacle มีความแบบตื่นตาตื่นใจทางด้านภาพ
อืม
สำหรับนี่ละกันเปิดว่าเป็นการเดบิวต์ที่ ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดว่า
ไม่คาดคิดว่าจะมาแบบนี้
อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะมาแบบ feeling ภาพที่เขาโปรโมทอะ
อืม
ก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ย เออ แต่พอมาอย่างนี้ก็เข้าใจได้แหละว่าเขาน่าจะเน้นแบบ เออ แบบวง T-pop อะไรเงี้ย วงตัวแทนวงบอยแบนด์แห่งชาติอะไรเงี้ย พิมพ์วัสสุดูเป็น center นะ
อืมอืม
พิมพ์วัสสุดูเป็น center ของเพลงนี้นะ
ก็ได้ก็
เออ แต่เอาเอาจริงพิมพ์วัสสุดูเป็นตัวแทนของชายไทยในบรรดาทุกคนอะสำหรับนี่อะนี่คิดว่า
หรอ
ดูเป็นคนดูเป็นเด็กคนไทยอะ ดูหน้าไทยอะ อะไทยคืออะไรก่อน
อืม
แต่ไทยสำหรับเนี้ยคือพิมพ์วัสสุหรือว่าในนี้ก็คือไทยก็คือไทย
ไทยก็คือไทยนะเอาจริงแต่ไทยก็แอบดูมีจีนนิดนึง
หรอ อ่ะเปิดออกมาจังหวะเนี้ย อันเนี้ยจึ้งอยู่นะ จังหวะแบบเปิดพร้อมกันแล้วแบบคุย อันนั้นคือเน็กเหรอ
ใช่ผมยาว
เน็กเขาดูเป็นแฟชั่นแบบนิสต้ามากเลยเนาะ
ที่สุดอยู่แล้ว
เนี่ยพี่พีมเนี่ย
ให้เธอนี่เป็นใคร ดูเธอทำกับฉันเธอทำให้ใจมันสั่นอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน
อุ้ย
ตุกตุกไง
แต่เอาจริงๆเนื้อดีนะ เนื้อดีนะ
อืม
เนื้อเพลงอ่ะดีนะ
อือฮะ
แต่อันนี้เดิน energy เลิศนะพีม
ใช่กำลังจะพูดเลยว่างานสายตาเขาอะที่มันดึงดูดที่เทรนทวิตเตอร์ข้ามวันอะด้วยคลิปเดียวอะ
เออ อืม อืม
มันก็ต้องเป็นพีมวสุที่แบบเดิน inner energy แบบคือแบบ
เป็นตัวเปิด
ใช่
เป็นคน inner แบบนี้
เออแล้วมันเท่อะมันอยู่ที่พิมพ์หมดแล้วอะ
เออถือว่าเป็นตัวเปิดที่ดีนะ
เออ
มีคนบอกว่าการจะเกิดมาเป็นบอยแบนด์อ่ะเป็นได้โดยการ train แต่การจะเกิดมาเป็นดาว TikTok อะ <laughs> ไม่มีใครสอน
เออ
ต้องเกิดต้องมาด้วย energy ของดาว TikTok จริงๆ ใช้ประโยชน์จากสีถนนได้ดีมาก
จริงมัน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 สวยอืมนะ
มัน match มัน match กับเสื้อน้องนะ
จริง
ใช้ใช้ประโยชน์ได้สวย
เนี่ยแล้วมองกล้องคือไม่หลุดเลยอะ
เออ แล้วตาครั้งเดียวน่ะแม่อ่ะตุกตุกเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
หน้าตุกตุกเนี่ย
เออ
อืม
เป็น feel แบบ ก็เป็น feel แบบเปิดมาแบบไทยนะ ด้วยความมองผ่านตุกตุกเขาทุกคนก็รู้ว่ามาจากตุกตุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่ะน้องก็ยังเด็กอยู่
Hurry of Love
เพราะว่าน้องก็ยังไม่รู้เลยว่ารักคืออะไรอะไรเงี้ย่
ใช
ซันเลปะน่ะ
สเลซ
ซันีเลซี่นะ Theory of Love นะทฤษฎีแห่งรักนะอันนี้หรือเปล่า
ทฤษฎีจีบเธอเหรอ
ทฤษฎีจีบเธอหรือเปล่า Theory of Love อ่ะ นี่น้องเอเนี่ยเปิดมาอย่างเงี้ยคือแบบ oh my god
คือมันมันมันให้มันพอน้องมาปุ๊บแล้วมันเป็นแบบเหมือนเด็กญี่ปุ่นนะเธอ
เออขายซูชิ
เออ
อืม
Mess but now
อ่า อันนี้ยังเด็กอยู่ยังแบบว่าต้องอ่านหนังสือต่างๆไงต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อ่า
ก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับความรักซะส่วนใหญ่
ไง ใช่
เออ
นิ้วตอนตอนละแควนยูแปรปลายนะ
ไป
ไม่ใคร Look at me และ
อ่าเนี่ย ตัวแทนของความ bright นะ A อ่ะ A อ่ะ
ก็ต้อง
bright ทุกส่วน
อืม
bright ทุกตรง นี่อันนี้สวยนะ อันนี้สวยนะอันเนี้ย
เอมบ s ซี
เออ ข้างหลังคือ Central Embassy แต่ถ่าย Central Embassy ได้เป็นไอ้นี่อีกแล้วซี
ฉันฉันฉันชอบความความเขาปล่อยให้มันมีแบบเหมือนกำลังก่อสร้างด้วยอ่ะไม่ได้แบบ
จี อีกแล้ว เออมันทำไม่มันทำไม่ได้ไง แต่มันก็สวยนะ
เออมันก็สวยไงหมายถึงว่า
โอ้แล้ว สีก่อสร้างนั่นน่ะ ไม่รู้ว่าสีฟ้าจริงหรือเปล่าแต่มัน match กับ
เออ
มัน match หมดเลยอะสีตรงเนี้ยมัน match กันหมดเลยอะ
ใช่ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นแบบเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอุ้ยมันมันจะเตะเตะตารู้สึกว่ามันจะไม่แบบอยากให้เอาออกเนาะมันจะให้เป็นภาพมันแบบสวยๆเลย
เออเออ อืมแต่สวยดีอะมีก็สวย ไม่มีก็ได้อะฉันกลายเป็นซูเปอร์บอยเธอดูนะ นี่คอยดูนะ แล้วเข้าไปเปลี่ยนเลย เออซูเปอร์บอยไง เออ อันนี้ก็แบทแมนไง แบทแมน
อืม
อันนี้ทำสวย ทำสวยเถอะอันเนี้ย แต่ดูเป็น ซี จี มากข้างหลังอะ ซี จี เถอะ
เนาะ
ขอร้องไม่น่าใช้ความจริงแล้วน่ะ ตกแต่งขนาดนั้นอะ
อาจจะแต่งหมายถึงแบบว่าเกลี่ยสีให้มันดูแบบว่า สว่างอะ
อืม
เนี่ย ซี จี เถอะ
หรือว่า ซี จี
ซี จี ข้างหลังน่ะ ทุกอย่างดูนิ่งสงบเกิน อ่ะแล้วก็ให้คุณฮาร์ดมาเป็น pre-chorus แรกนะ
อ่า
ด้วยดอกกุหลาบสีแดงอันนั้นนะ
นั้นต่างจากใคร สักทีได้ไหม
โอ้ชอบพระเอกเวอร์
เออ เนี่ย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 แต่นี้ก็คือรถของ เอ เอ นะ ปะ
ข้างหลังปะ
ข้างหลัง เอ ถ่ายข้างหลัง
อืม
อืม
น้องถ่ายข้างหน้า นี่เอาเขามาเป็นคู่ๆเลย เออใจมันเบอร์รี่ทำไงมันคิดถึงเธออดี อันนี้คือฮุกจริงๆใช่ไหมขอฟังฮุกหน่อย ถึงเธอดี เออ เต้นแข็งมากเลยอ่ะน่ารักอะถ้าเต้น เป็นเป็นท่อนฮุกที่เสียงสูง
อืมอืม
แล้วก็เป็นอะไรที่ร้องร้องไม่เต็มเสียงเป็นท่อนฮุกที่ร้องไม่เต็มเสียงและเสียงสูงร้องเสียงสูงเสียงหลบ
อืมแล้วใช้เสียงหลบเนาะ
ใช่ก็อาจจะก็ก็จะก็จะกลายเป็นท่อนฮุกที่แอบจะร้องยาก นิดนึง
อืม
เนี่ยอันเนี้ยดี ท่อนเนี้ยดี
เนี่ยโอ้ยน่ารักมา
อืมดีดี ดีหมดเลยดีหมดเลย
กเออดีทุก ช็อตเลยจริง
ดีหมดเลยขุนพล
แต่ขุนพลควรเปิดหน้าตลอดตลอดนะ
โอ
โอ้ยเนี่ยดีที่สุดในสามโลกแล้วเอาจริง
้ โอ้ ค่ะแต่ดีจริง
ๆเออดีจริงต้องให้เนาะ
ดีจริง ดีจริงน้องดีจริงเอออันนี้นักข่าวนักข่าวนักข่าว
อันนี้ชอบชอบตัวนี้มันดูแพง
เอออันนี้ดูหล่อเนาะ
เออดูหล่อดูแพง
อารันต้องอยู่ตรงกลางตรงนั้นแหละจริงๆ เหมาะ
นี่
เออ
อันนี้คือดิวดีในจักรวาล
เขาวางให้น้องน้องจินวุกเป็นแบบว่าดาราแรปเปอร์มาจากเกาหลีเนาะ
อ่าฮะ
เออหรือว่าจากไหนก็ไม่รู้แหละแต่น้องมาจากเกาหลีไงเออแล้วก็แล้วก็วางให้น้อง
เน็ก
เน็ก มาจากตู้ตู้ลองเสื้อตู้ลอง
อาจจะเป็นแบบว่านายแบบ
เออ fashionista อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันจับกี่รอบก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
เออพี่ฮาร์ดมาต่อ
อุ้ย อุ้ยพี่ขุน
เขามีแบบว่า dance break ตรงกลางเล็กๆน้อยๆนะ
เออ
อันนี้สวยสวยสวย
เออ
กล้องนี้สวยนะเป็น long take ออกมาจากเน็กแล้วทุกคนก็มารวมกันตรงนี้นะน่าจะถ่ายหลายรอบอยู่นะแต่งามงามงาม
อืม เออ ถ่ายรอบเดียวฉันมั่นใจว่าถ่ายรอบเดียวเน็กก็เคยได้
อ่าได้ถ้าแบงค์บอกว่ารอบเดียวเติ้ลก็เข้าใจว่ารอบเดียว
อ่าเก่งมาก
อืม มันคืออะไรอ่ะเอแลนด์หรอมันคือที่ไหนอ่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์
อืม อันนี้ให้อันนี้ชอบสุด
อืม
พี่อลันกับวัดพระแก้วพี่อลันเอาวัดพระแก้วอยู่อ่ะ พี่อลันใหญ่ใหญ่
เราเรารู้สึกว่าเสื้อเสื้อมันมันมันเป็นสีเหมือนข้างหลังอะเนาะที่มันแบ่บ
เออมันแบบ ใช มันงามอ่ะ
โทนเดียวกัน
อันนี้งามสุดนะใน เอ็ม วี นะสำหรับฉันนะถ้าให้เลือกหนึ่งเซตที่ชอบที่สุดคือเลือกเซตอลัน
อืม
รู้สึกว่างามสุดรู้สึกว่าอลันใหญ่โตอลันเอาวัดพระแก้วอยู่อ่ะเข้าใจปะ
อืม
คือถ้าไปถ่ายกับ สถานที่ที่มันใหญ่มากอะไรเงี้ยคนเรามันก็ต้องใหญ่ตาม เนี่ยมุมกล้องได้ สวย จีจูเนียเลย เทคนิคเมื่อกี้ก็ดี
ที่แบบนั้นนะเลื่อนยัง
เออ อันนี้งาม อันนี้งามโดยกำเนิด
เธอทีได้ไหม โอ้
อื้อ
โอ้ย
งามโดยกำเนิดคู่
คุณรัชชัยสายตาคืออะไรน่ะ
กล้องมันค่อยๆขึ้นมาเนาะ อ่ารวมแล้ว ปะปะปะเป้า เออน่ารัก พี่มาร์กน่ารัก
อุ้ย
ว้าว
คุณจินวงดี
อุ้ยหยุดสิ
หยุดสิ
<laughs> โอเคแม่โอเคใจเย็นๆนะอ่ะอ่ะ
อุ้ยเล็กเหมือนหมออ่ะ
ที่สุดแล้ว มึงให้มึงหยุดตรงเซนลูกกูบ้างลูกกูออกน้อยนะกูบอกตรง
เธอเธอเธอชอบ หรอ
ออกลูกกูร้องน้อยนะ
มันมีสิบสองคนก็ต้องเกลี่ยกันแม่เธอเธอชอบบ้างไหมไอ้คนแบบนี้ชอบมาก
ชอบมากชอบสุดเลย
ชอบมาก อันนี้คืออะไรก่อน
เป็นนี่ว่าแก๊งแก๊งคุณหมอหรือบุคลากรบุคลากรทางการแพทย์ที่มาตั้งวงอ่ะ
แบบ เออเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เคยเห็นไหมเคยเห็นหรือเปล่า
เออ
เคยเห็นเคยเห็นไงซีรีส์เกาหลีไง
ที่ไทยก็มี
ที่ไทยก็มีถามที่เคยเห็นที่ไทยไหม
ไม่เคย
เออเนี่ยเออ
เออ
Because of you I shine like a superstar. Yeah, you can make
นี่ไง
อื
me fly to the moon and Mars.
ม เออ
เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
เป็นผู้มอบเสียงเพลงให้กับคุณผู้ชม
เออใช่
ใช่
น้ำเกลือเนี่ยก็คือน้ำคือแรง
นั่นแหละ
support แรงสนับสนุนจากแฟนๆคิดไม่ได้อะดิโอ้
อืม ฉันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
เธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ
ชอบ
ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงไม่พอ
เออดูตาดูตา
ดีอะ ท่อนนี้ดีนะท่อน bridge นี่ดี
ใช่ดี
<laughs> ชอบนะชอบ react อะชอบ
นะ
react ขุนพลอะขุนพลก็เออจริงเหรออืม
คน
<laughs>
เออ
โอ้ย
โอ้ยเราเนี่ยเหมือนเราเหมือนเราเนาะเหมือนเขาค้นพบเจอเราอะเ
ใช่
น่ารัก
หมือนเขามอง
รู้สิ
มากเล
เราอะ
เหมือนเขาเหมือนทุกคนกำลังมองที่เรา
ย
เออเป็นเพราะเอาจริงๆนะเหมือนเหมือนป่วยป่วยป่วยมาตลอดแล้วก็ไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันมาจากอะไรสุดท้ายแล้วเอ้าพวกเราเจอสาเหตุแล้วเป็นเพราะพวกคุณนี่เองทำให้พวกเราแบบป่วยอะไรเงี้ยเนี่ยอาการตรงนี้ก็คืออาการตกหลุมรักอาการนี่หรือเปล่า
อ่ะ เขากำลังมองมาที่ฉันเพราะว่าฉันสวยสะพรั่งมากเขาเลยแบบโอ้อุ้ยทำไมเลื่อนลอยจังเลย
เออท่อนเนี้ย อ่ะทั้งเพลงนะท่อนเนี้ยดีสุดดีกว่าปั๊บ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 ดับอีก เนี่ย เธอเธอเธอชอบบ้างไหมคนแบบเนี้ยอันนี้ท่อนเนี้ยดีสุด ดูเป็นแบบมีคุณภาพของเพลงที่จดจำได้สุด
อืม
อืม
ดูชอบแบบนี้
เนี่ย
Because of you I shine like a
เออเอา นี่ไงได้ปิดไง นี่ไงได้ปิดไง
อืม
เนกะซอ
ฝั่งนี้
ซอยอนไง
ว้าว
เออ
เอออ่ะฮะอ่ะอ่ะ
เออเอเอกับเสื้อลายเสือนะ ชุดนี้เขาก็เคยใส่ออกงานแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ก็ชุดที่ถ่ายคอนเซปต์ไง
อ๋อใส่คอนเซปต์
บี อันนั้นบอกว่า บี
อืมอลันเป็น leader ไงมาเติมเต็มไงเออแล้วเป็นภาพนิ่งเลย
เออ
<laughs> เป็นภาพนิ่งเลย
หยุดไง
stop หยุดเป็นภาพนิ่งเลย
จริงๆอ่ะชอบฉากจินวุกเพราะว่าชอบจินวุก
อืม
เออ
เออแต่คนที่เฮงรู้สึกว่า ดูมีความเป็นธรรมชาติดูมีความสบายสบายดูมีความแบบว่าเข้าถึงได้และดูมีความแบบว่า เป็นคนที่มีจิตใจดีเอื้ออาทรและเป็นมิตรอะเฮงยกให้ พีมวสุเลยอะ
อืม
ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่า ได้ยินเสียงอะไรปะ
อืม
เฮงรู้สึกว่าเขาดูมีความสบายสบายในลุคของเขาอะอาจจะเป็นแบบด้วยด้วยหน้าที่เป็นมิตรและทรงผมที่แบบไม่ได้จับต้องยากอะดูเป็นเบาๆแล้วเห็นได้ทั่วไปอะ
อืม เกิดมาไม่กลัวกล้อง
พอพิมพ์ออกมาเรารู้สึกว่าพอดูไปมันจะทำให้เรารู้สึกสบายใจ
อ่าเนาะ
อืมเขาก็เลยตั้งให้พิมพ์เป็น
มันดู
center ไง
เออ
เออ
เพราะพิมพ์มีความแบบ มีสัญญาด้วยนะพิมพ์มีความเป็นไทยสูงมากนะ
เออเออ
ไทยก็เป็นไทยนั่นแหละแต่พิมพ์ก็มีความเป็นไทยด้วยอืม
เมื่อแต่เห็นว่าพิมพ์ดูมีความเป็นแบบว่า บางจู
อืมพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ถ้าก็เลยอยากให้เป็นนะ อืมจบ
อ่าเขาขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอ
เออ
เออเอาสิ อุ้ย
เอาชุดนี้เลย
ชุดนี้ชุดคอนเซ็ปต์เลยชุดเอวีเลย
โอ้ทำไทยลูก ไทยหล่อมากเออ
เออเดินก่อนหนึ่งเหรอ
เออเดินก่อนเดินก่อนโชว์ก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไปเข้าโซน
โอ้ พิมพ์คือเอามากเลยอะ
เออ
พิมพ์คือเอาอ่ะ อู้
เออ
Yes I am
ให้เธอนี่เป็นใคร
โอ้เนี่ย
ดูเธอทำกับฉันได้เธอทำให้ใจมันสั่นอย่างที่ไม่เคยได้เป็นมาก่อน
เออถ้าเต้นงามถ้าเต้นงาม
Oh I was such a mess but now I'm trying to do my best ฉันไม่เคยต้องทำให้ใคร Look at me และประทับใจฉันกลายเป็น superboy จะดูนะ Super super boy
เอ้ยตาย
พอเธอเข้ามามันก็มี aura I gonna hit you up Baby ดูเธอแล้วให้ยืนเฉยๆนี่ฉันคงทำไม่ได้ เมื่อไรจะเปิดใจอยากให้โทรมาบอกที Come and change everything about me. เธอนั้นต่างจากใครสักทีได้ไหม Oh เพราะเธอคนเดียวเธอนั้นต่างจากใคร
โอ้ตาย
โอ้โหคุณชาย
อ่ะชอบชอบ stage นะชอบไลฟ์นะ
เธอคนเดียวใจมันเบลอทำไงมันคิดถึงเธอเนี่ย You make my heart go
โอ้พี่มาร์ค
มองตาฉันดูดิมีแค่เธอใน picture I make your heart go
ท่าน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยอันนี้เลิศ
อืมอันนั้นท่อนนี้แหละ ถ้าจะจำก็ต้องจำท่อนนี้ได้เลยอ่ะ
โอ้โห
Because of you I shine
ไอ้
Yeah, you can make me fly to the moon and Mars เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบ
ว้ายหวานมากลูก
รับผิดชอบ
โอ้ไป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 เอ๊ะ อุ้ยคุณพล ว้าว
Yeah ก็เห็นฉันเดินมาจากไกลดวงตา looking pretty ฉันแค่อยากไปทักเข้ามาใกล้หน่อยสักนิด
อันนี้ซีนที่อะไรคนเดียวบ้าง
Rose or chocolate first I want it
นะครับแกป่ะ
ใช่
I can give you
ข้างหลังมันคือกล่องผลไม้จริงๆด้วยอะ
เออ
ใจมันเต้นยังไงไม่รู้ Feel like it's because of you แบบนี้ก็คนอื่นฉันนั้นน้อยจะเป็นแต่ถ้าเธอฉันคนนี้เองเธอร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
นี่มาแล้วเอเอ
เอ้ ย เอ๊ะ
นั้นต่างจากใคร ครั้งที่ได้ไหม เพราะเธอคนเดียวใจมันเบลอทำไงมันคิดถึงเธอเนี่ย You make my heart go
เสี่ยวน้องตกเวทีเหมือนกันนะ
กระจกมันได้ทิ้งกระจกหลังล่ะนั่น
เหรอเอาไปกระจกเหรอ ท่อนหกสูงมาก เนี่ยพี่คุณคนเอาท่อนนี้ไปเลย
เออเนาะท่อนนี้น่ารักนะสำหรับคุณเลยอ่ะ
อืม
Oh Because of you I shine like a superstar Yeah you can make me fly to the moon and Mars เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจ
โอ้โหแต่ฉันชอบ ของของคุณวสุนะ
ท่อนเบ็ดท่อนเบ็ด
ทำอะไรไม่รู้
โอ้เนี่ย
อืม
มันเริ่มมาจากเธอวันที่เราในใจ
โอ้
Oh baby
มึงประสานเสียงเลิศมากเมื่อกี้
Baby oh คิดถึงเธอ
ปาดาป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 า
ว้าว
อ่าอันนี้พิมพ์ได้
Because of you I shine like a superstar Yeah
อืมโอ้ อันนั้นบังหน้าน้อง
บังหน้าน้องอุ้ยมาแล้ว อ่า
อ่ะพอฟังหลายๆรอบเพลงก็ได้อยู่นะ
ใช
เพลง่ก็มีความได้อยู่นะ
ถูกก็เธอลองถ่าย TikTok สัก บ่อยๆสิเพลงมันก็มา
หรอ เออเวทีสูงจริงนะ
สูง
เออ อุ้ย ลูกโป่งงามว่ะ
โอ้โห
ฮอนแน่เลยอ่ะฮอนอ่ะ
โอ้โห อืม
อุ้ยดีใจนะดีใจด้วยนะเนี่ย พอถึงจุดนี้เรารู้สึกดีใจแทนนะน้องเนาะมีแฟนๆแบบดูดิกรีดขึ้นไปให้อ่ะ
หล่อมากอะ
อ้าวส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ BUS Because of You I Shine.
อ่า
อ่า
But because of you I shine นะ
I Shine กับบทเพลง But Because of You I
of you I
ไอใช
Shine
่
shine ตอนแรกนึกว่าเพลงชายตอนแรกนึกว่าชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่าชายหรือว่าเรียกว่าน้องชายเพลงนี้น้องชาย
อืม
ก็ได้ที่แล้วแต่คนแล้วแต่คนจะเรียก
อืม ถ้าเป็นเพลงของเราก็เรียกว่าเพลงน้องสาว <laughs> แถวน้องน้องชาย
เออ
อ่ะ
เออ
ดีใจด้วยนะจริงๆดีใจด้วยนะเฝ้าคอยเฝ้าดูน้องๆมาเนาะ
อืมตั้งแต่วัน
แรมปีนะ
แรกๆตั้งแต่
เออ
รูปโปรโมทที่หายังหาไม่ครบอะทุกคนอะที่อยากข่าวว่าจะมีพี่ยงเขาจะทำอะเนาะแล้วมีรูปออกมาว่ามีน้องปิดติดมาแล้วกี่คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยยังขาดอีกกี่คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ทางรายการยังแบบตามหาเพื่อให้ครบ
อืมตั้งแต่แบบ อืม
มาแข่งเป็นเจ็ดแปดเก้าเทนนีอ่ะ
ใช่อ่ะดีใจด้วยนะถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่น่ารักน่ารัก
อืม
เนาะ
อืม
แล้วเฮงได้ไปงานใช่ไหมเฮงรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่เฮงได้เจอ
เจอน้องๆเหรอ
น้อง ยู
อยู่วัฒนาเบ้
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอน้องยูแล้วรู้สึกว่า
อ่าแวะอยู่หน่อยแวะอยู่หน่อยอืม
ประทับใจเหมือนกันนะน้องมีความแบบว่า
ทำไมอ่ะประทับใจยังไงอ่ะ
หน้าตาดี
น้องมีความชายนะ
เออน้องมีความแบบว่ามี
อยู่ตัวจริงชายมากนะลูก
มีออร่าเสน่ห์อะไรบางอย่างมันแบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
โหน้องยูโคตรหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออปกติจะเห็นน้องยูในรายการอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเออน้องยูก็มีความเป็นน้องยูแล้วก็มีความเป็นคนที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตัวจริง
อืม
ได้หลายๆลุคเลยอ่ะ
แล้วก็ฝากหนังหน้าโรงด้วยขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะที่แบบว่าขอกันเข้ามาคลิปนี้มาช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมก็อย่าลืมกด
ไลค์แชร์ Subscribe
กด กด และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กริ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ